สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ พาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจวันนี้มีนำมาฝากเช่นเคยนะครับ ไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นเรื่องราวที่นายกรัฐมนตรีนั้นยืนยันถึงเรื่องราวของสนามบินสุวรรณภูมินะครับที่พร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงของ High Season นะครับ โดยทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับในเรื่องราวนี้นะครับ โดยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับว่าในเรื่องราวของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอาคารผู้โดยสารของสนามบินเนี่ยนะครับ มีการเตรียมความพร้อม แล้วก็สร้างความเชื่อมั่น แล้วก็มีแผนการรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นเป็นอย่างดีไม่ได้กังวลในเรื่องใดเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าทุกหน่วยงานเนี่ยมีความพร้อม แล้วก็เต็มที่ที่จะให้บริการประชาชน แต่ได้มีการกำชับเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อยนะครับ ว่าขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะเตรียมในการรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามาขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีการดูแลนักท่องเที่ยวให้เป็นอย่างดีรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานหนัก แต่ในเรื่องของระบบที่สนามบินสุวรรณภูมิหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เรียกว่ามีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยตระหนักดีนะครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ยถือเป็นหลักในการกระตุ้นเศรษฐกิจทุกฝ่ายเนี่ยต้องเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนที่พบนะครับว่าจุดตรวจคนเข้าเมืองมีปัญหาในเรื่องของความล่าช้าเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตอนนี้ระบบพร้อมขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็ได้มีการสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าหากเกิดปัญหามีการเตรียมแผนสำรองไว้แล้วหรือไม่นะครับ โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ยืนยันนะครับว่ามีการเตรียมแผนสำรองไว้หมดแล้ว ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วง ถือว่าประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมที่จะเป็นฮับการบิน และก็พร้อมที่จะดันการท่องเที่ยวเนี่ยให้เติบโตนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงเป้าหมายการท่องเที่ยวในปีนี้นะครับว่าตัวเลขเติบโตใกล้เคียงกับปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่อาจมีการปรับเปลี่ยนของเชื้อชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะมีประเทศอินเดียเนี่ยเพิ่มมากขึ้นผลก็สืบเนื่องมาจากในช่วงก่อนที่อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้มีการทำนโยบายฟรีวีซ่าเอาไว้ก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยทีเดียวนะครับก็เท่าตัวกว่าเลยนะครับคุณผู้ฟังในขณะเดียวกันเนี่ยทุกหน่วยงานก็จะต้องดูเรื่องของความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวไว้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องราวของการเตรียมความพร้อมรับมือฤดูแล้งปี หกเจ็ดทับหกแปด นะครับในโซนภาคเหนือและก็ภาคอีสานรวมไปถึงภาคกลางด้วยนะครับแล้วก็มีการสั่งการให้พร้อมเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกที่ภาคใต้นะครับโดยทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับหรือว่ากระทรวง ดี อี เนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่ากนช.ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมครั้งที่ ห้า ในรอบปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยช่วงนี้เป็นช่วงของปลายฤดูฝนเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ จะไม่มีการกระทบเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทย ก็ขอมอบนโยบายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ขอมอบแนวทางเพิ่มเติมให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับฤดูแล้งที่กำลังจะมาถึงตาม แปด มาตรการที่เคยให้ไว้จากการเห็นชอบในการประชุมครั้งที่แล้วครั้งที่สี่ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ สอง ก็คือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสนับสนุนและก็เร่งดำเนินการฟื้นฟูผลกระทบและความเสียหายที่เกิดจากสถานการณ์อุทกภัยให้กลับคืนสภาพโดยเร็ว สาม คือเร่งสำรวจตรวจสอบซ่อมแซมคันกั้นน้ำพนังกั้นน้ำแล้วก็ตรวจสอบความมั่นคงปลอดภัยของเขื่อนนะครับ สี่ ครับส่วนของภาคใต้ที่เข้าสู่ฤดูฝนขณะนี้เนี่ยสทนช.ก็ได้ตั้งศูนย์ส่วนหน้านะครับเพื่อเตรียมดำเนินการรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหรือดินโคลนถล่มก็ตามนะครับระยะหลังเนี่ยเกิดปรากฏการณ์นี้บ่อยๆก็แจ้งให้ประชาชนทราบถึงสถานการณ์น้ำให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดโดยที่ประชุมก็รับทราบความก้าวหน้าการดำเนินงานตามมาตรการรองรับฤดูแล้งปี หกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับแล้วก็โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงปี หกสิบแปด นะครับซึ่งปัจจุบันในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเนี่ยเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับก็มอบหมายให้กับกรมชลประทานและก็กรมส่งเสริมการเกษตรประชาสัมพันธ์แผนการจัดสรรน้ำและแผนการเพาะปลูกพืชในเขตชลประทานพร้อมควบคุมการใช้น้ำและก็พื้นที่เพาะปลูกโดยเฉพาะในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาให้เป็นไปตามแผนอย่างเคร่งครัดนะครับสำหรับในส่วนของอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำมูลที่มีปริมาณน้ำน้อยนะครับให้กรมชลประทานเนี่ยสนับสนุนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคให้เพียงพอตลอดช่วงฤดูแล้งนี้นะครับพร้อมกันนี้เนี่ยก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมการให้ความช่วยเหลือในพื้นที่คาดการเสี่ยงขาดแคลนน้ำและหากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีแนวโน้มเสี่ยงขาดแคลนน้ำมากขึ้นก็ให้แจ้งไปยังสทนช.เพื่อบูรณาการหน่วยงานแก้ปัญหาอย่างทันท่วงทีรวมถึงให้หน่วยงานที่เสนอขอรับงบกลางนะครับโครงการเพิ่มเติมประสิทธิภาพภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงปี หกสิบแปด เร่งดำเนินการเตรียมความพร้อมของโครงการเพื่อให้สามารถดำเนินการได้ทันทีเมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณโดยได้กำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยวางแผนบริหารจัดการน้ำตามมาตรการรองรับฤดูแล้งอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งในส่วนของรองนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าแม้ขณะนี้เนี่ยปริมาณฝนในหลายพื้นที่ของประเทศไทยจะเริ่มลดลงแล้วนะครับแต่ก็ยังมีประชาชนบางพื้นที่ยังได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการฟื้นฟูให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วพร้อมกันนี้ก็ให้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้นะครับอย่างใกล้ชิดซึ่งก็มีความเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มนะครับจึงให้เตรียมความพร้อมรับมืออย่างเต็มที่โดยได้เน้นย้ำนะครับเรื่องของการประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำให้กับประชาชนเนี่ยรับทราบล่วงหน้า แล้วก็เตรียมตัวได้ทันท่วงทีเพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดโดยต้องมีการติดตามประเมินผลเพื่อปรับการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับสถานการณ์และเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเนี่ยสูงสุดด้วยนะครับนอกจากนี้ต้องกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในระยะยาวเพื่อวางแผนการพัฒนาโครงการที่สามารถรองรับการป้องกันแก้ไขปัญหาอุทกภัยทุกพื้นที่ทั่วประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนอกจากนี้เนี่ยที่ประชุมก็ยังมีมติเห็นชอบในประเด็นสำคัญดังนี้นะครับก็คือหนึ่งเห็นชอบให้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการตามมาตรา ยี่สิบ พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สอง ก็คือให้เพิ่มเติมแผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านระบบ Thai Water Plan นะครับ เนื่องจากพบว่ามีแผนงานโครงการสำคัญที่มีเหตุผลความจำเป็นส่งผลให้ยังไม่ได้เสนอผ่านระบบภายในระยะเวลาเดิมโดยแผนงานโครงการเนี่ยก็ต้องผ่านการพิจารณาของคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดและคณะกรรมการลุ่มน้ำตามลำดับแล้วก็ได้มีการตัดรอบโครงการนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วยนะครับสามก็คือเห็นชอบปรับปรุงปฏิทินการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเพื่อปรับช่วงเวลาการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนให้มีความสอดคล้องกันยิ่งขึ้นโดยสทนช.และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายเพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศให้มีประสิทธิภาพสูงสุดและก็เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมในระยะยาวต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันนะฮะในเรื่องราวของกระทรวงยุติธรรมนะครับที่ได้มีการเปิดการประชุมระดับภูมิภาคเรื่องของการสร้างสังคมที่ยุติธรรมเส้นทางแห่งความยุติธรรมที่ครอบคลุมสำหรับผู้คนและสิ่งแวดล้อมในเอเชียและแปซิฟิกนะครับเพื่อที่จะมุ่งยกระดับหลักนิติธรรมโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับโดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็ได้เป็นประธานในการเปิดการประชุมแล้วก็ต้อนรับผู้เข้าร่วมการประชุมระดับภูมิภาคเรื่องของการสร้างสังคมที่ยุติธรรมเส้นทางแห่งความยุติธรรมที่ครอบคลุมสำหรับผู้คนและสิ่งแวดล้อมในเอเชียและแปซิฟิกนะครับซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย องค์การเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติและก็เครือข่ายพันธมิตรนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และก็ต้นแบบที่ดีในการยกระดับการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางรวมถึงการเข้าถึงความยุติธรรมที่คำนึงถึงกลุ่มเปราะบางนะครับการสนับสนุนทรัพยากรและก็การแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้เนี่ยผู้เข้าร่วมการประชุมก็ประกอบด้วยผู้แทนจากภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาสังคมจากประเทศในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกซึ่งในการกล่าวเปิดการประชุมดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของแนวคิดความยุติธรรมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับซึ่งก็ถือเป็นหลักการพื้นฐานที่สำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคมภายใต้หลักประชาธิปไตยหลักสิทธิมนุษยชนและหลักนิติธรรมนะครับรวมถึงยืนยันนโยบายรัฐบาลที่จะยึดมั่นในหลักนิติธรรมและก็ความโปร่งใส ในการบริหารราชการแผ่นดิน สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนตลอดจนสร้างการยอมรับจากนานาประเทศนะครับสำหรับการบังคับใช้กฎหมายนั้นเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และสิทธิมนุษยชนเป็นสำคัญครับรวมถึงต้องไม่จำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือสร้างภาระให้กับประชาชนมากจนเกินสมควรแก่เหตุนะครับซึ่งก็เรียกว่าการดำเนินการดังกล่าวนี้สำเร็จก็ต้องอาศัยความร่วมมือแล้วก็การทำงานแบบบูรณาการจากทุกฝ่ายนะครับไม่เพียงแต่ภาครัฐแต่รวมถึงภาคเอกชนภาคประชาสังคมและประชาชนเพื่อสร้างความยุติธรรมที่ยึดหลักการมีประชาชนเป็นศูนย์กลางอย่างยั่งยืนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้เสนอประเด็นที่ต้องการผลักดันให้สำเร็จนะครับได้แก่หนึ่งการผลักดันและยกระดับกระบวนการยุติธรรมทางเลือกนะครับหรือว่า alternative justice แล้วก็กระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์นะครับหรือว่า restorative justice ให้เป็นที่ยอมรับสองก็คือการเสนอกฎหมายป้องกันการฟ้องคดีปิดปากนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งและก็ป้องกันการใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือคุกคามประชาชนสามครับการพัฒนามาตรการต่อต้านสินบนระหว่างประเทศรวมถึงการบังคับใช้มาตรการป้องกันการฟอกเงินและมาตรการเชิงภาษีอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ การกำหนดให้มีมาตรการตรวจสอบสิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้านนะครับเพื่อกำกับดูแลการประกอบธุรกิจตลอดจนป้องกันและก็เยียวยาผู้ที่รับผลกระทบห้าคือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทางอาญาและการใช้โทษทางอาญาเพื่อให้ความสำคัญนะครับกับการบำบัดฟื้นฟูและก็พัฒนาคนโดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเพื่อให้ได้รับการฟื้นฟูและก็พัฒนาชีวิตอย่างยั่งยืนหกครับการผลักดันให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นฐานความผิดและมีโทษทางอาญาในตัวเองแล้วก็สนับสนุนให้มีการจัดตั้งศาลแผนกสิทธิมนุษยชนในศาลยุติธรรมเพื่อรองรับว่าสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองและกระบวนการยุติธรรมก็จะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการเปิดเผยถึงสี่มาตรการเข้มในการรับมือ พี เอ็ม สองจุดห้า ดูแลสุขภาพประชาชนโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มเสี่ยงนะครับทางด้านของนายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญครับรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานการประชุมปรึกษาหารือเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และก็สาธารณสุขกรณีหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับว่าขณะนี้เนี่ยประเทศไทยเข้าสู่ลานีญาครับในช่วงกันยายนถึงพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับแล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมกราคมปี หกแปด คือปีหน้าเลยซึ่งก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงปลายปีนี้ปลายปี หกเจ็ด ถึงกลางปี หกแปด เนี่ยจะไม่รุนแรงเท่ากับช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนื่องจากแนวโน้มฝนที่ตกมากขึ้นนะครับพื้นที่มีความชุ่มชื้นสิ่งที่เป็นเชื้อเพลิงก็ติดไฟยากนะครับแต่ก็ยังคงให้การเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องซึ่งในส่วนของการประชุมเนี่ยนะครับได้มีการพิจารณาร่างมาตรการด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่มุ่งดูแลสุขภาพประชาชนเชิงรุกโดยคงสี่มาตรการเดิมแล้วก็ยกระดับเป้าหมายการปฏิบัติการประกอบด้วยมาตรการที่หนึ่งสร้างความรอบรู้และก็ส่งเสริมองค์กรลดมลพิษมาตรการที่สองนะครับลดและก็ป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ มาตรการที่สาม จัดบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข และมาตรการที่สี่ครับ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ทั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับแนวทางในการดำเนินงานภายใต้มาตรการต่างๆให้เข้มข้นและก็ชัดเจนมากขึ้น อาทิการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาใช้ในการสื่อสารนะครับ สร้างความรอบรู้แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มเสี่ยงก็คือเด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ รวมไปถึงผู้ที่มีโรคระบบทางเดินหายใจเนี่ยให้มากยิ่งขึ้น ผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับ แล้วก็การนัดหมายออนไลน์เป็นต้นนะครับนอกจากนี้ยังได้มีการพิจารณาปรับระดับปฏิบัติการและก็เกณฑ์การเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขให้สอดคล้องกับเกณฑ์ระดับประเทศนะครับ ประกอบด้วยระดับหนึ่งก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ให้ดำเนินการทั้งปีตามภารกิจหน้าที่และกฎหมายที่มีอยู่ให้ครบถ้วนตามสภาวะการปกติ ระดับสองคือตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดหก ถึง เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ให้ยกระดับมาตรการต่างๆให้เข้มงวดขึ้นเพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพระดับสามนะครับ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ให้ยกระดับการปฏิบัติให้เข้มข้นโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง เช่น การให้ work from home แล้วก็พิจารณาใช้กฎหมายควบคุมพื้นที่แหล่งกำเนิดที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน และระดับสี่ก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ติดต่อกัน ห้า วันขึ้นไปก็ให้เพิ่มความเข้มข้นการปฏิบัติการในทุกกลุ่ม เน้นการปฏิบัติการเชิงรุก และก็ดูแลสุขภาพประชาชนอย่างเร่งด่วนนะครับ เช่นงดกิจกรรมกลางแจ้งเป็นต้นนะครับ ก็เป็นเรื่องราวต่างๆที่หยิบมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วก็สามารถติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ทาง Rtarf YouTube Channel นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมพิธีเททองหล่อพระบรมรูป สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระรูปจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้า กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ จอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช และพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เพื่อเป็นการยกย่องสดุดี วีรชนผู้เสียสละชีวิตเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ ในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ณ ลานหน้าอาคารสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม พื้นที่ศรีสมาน